สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้หมด มี ทุเรียนจากการ F จากหน้าเพจ F เอา อยากรู้ว่า F แล้วก็ซื้อใน Shopee แล้วก็ซื้อกินจากตลาด อันไหนจะถูกดี แบบไหนเฮาเอี่ยมมาเปรียบเทียบกันแท็กๆแบบประมาณเอามา ดูว่า ตัวไหนดีกว่ากัน ตัวไหน ตัวไหนมัน มันเหมาะ แล้วก็ อันไหนอีได้มีคุณภาพมากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยเฮาเพื่อความแบบ ประมาณว่า เอามาเปรียบเทียบมีข้อเปรียบเทียบเนาะ ครั้งแรกมดก็ซื้อมาจาก Shopee ราคาประมาณนึงที่มดลงคลิปไปแล้ว ใครสนใจก็ไปดูได้ในรีวิวการซื้อทุเรียน และอันเนี้ยรีวิวจาก หน้าเพจนี่มีชื่อร้านเขาพร้อม นี่เนาะ เขาก็มีบอกว่าเขาส่งทุเรียนดิบมาเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าให้ เอาแบบแบบว่าบางลูกก็อาจอีสุก แล้วก็บางลูกก็อาจอีบ่สุก ก็คือแบบประมาณว่า หมดอาจอีบ่ได้แกะหมดเนาะ ทั้งหมดในกองนี้หกร้อยบาท ค่าส่งห้าสิบบาท แล้วเราอีมาดูกันว่าข้างในเนี่ยมันอีดีบ่ มันอี มันอีคุ้มค่ากับราคาเงินที่เราซื้อไปบ่ หรือว่าเราต้องซื้อกินกับบ้าน หรือว่าเรา F แล้วมันอีได้ดีกว่า ก็คือการเอามาเสนอแนะเพื่อนๆเพื่อเพื่อนๆอยาก อยาก F อยากอะไรเงี้ย เพื่อดูคลิปหมดไว้เป็นตัวอย่างว่า เออ ถ้าเกิดว่า F แล้วบ่ดี หรือว่า F แล้วดี อะไรเงี้ย ก็เอาไว้เป็นแบบ แล้วเขาก็บอกว่ามีเค็มพร้อม ถ้ามันบ่ดี มันบ่สุก หรือว่ามันอ่อน หรือว่ามันเป็นทุเรียนที่แบบว่าบ่ดีเนี่ย มันสามารถเค็มได้เนาะ แกะกันแล้ว นี่ นี่ เพจนี้ส่งทั้งหมดรับวันนี้ เนาะ หมดไม่ได้เป็นคนรับ เขาส่งถึงบ้านเนาะ หมดไปทำงานเพิ่งกลับมา เริ่มแกะเลยจ้ะ เริ่มแกะกันเลย แล้วเรามาดูกันว่าทุเรียนมัน อีสุกบอ อีดิบบออย่างเงี้ย อีเป็ดตะกินบอเนาะ นี่ถ่ายคลิปพร้อมด้วย เขาบอกว่าไซส์มินิเนาะ ได้มาทั้งหมดสามโดย สามลูก เรามาฟังเสียงกันเลยเนาะ อุ้ย เขาบอกให้เคาะก่อน อันนี้รู้สึก เอ้า มันก็เหมือนกับอีกรอบนอกนุ่มไหนนะ เสียงมันนะเนาะ อันนี้มันยังบ่สุกจ้ะ ได้มาสามลูก โอ้นี่สุกแล้ว เรามาดูกันว่าที่สั่งไปนะห้าโล ห้าโลมันจะตรงตามที่มดสั่งบ่ มันอีได้ห้าโลเนาะ ทุเรียนที่สั่งไปจะได้ห้าโลไหม ทั้งหมดสามลูก นี่คือราคาหกร้อยเด้ตกลูกละสองร้อยค่าส่งห้าสิบบาทโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเด้ ขอดูกิโลดีๆเด้อแป๊บนึงแป๊บนึงเอาวางดีๆก่อน เดี๋ยวเอาอีกที <laughs> ประมาณ ขอแบบนี้ ขอแบบนี้ โอเคเนาะ ขอดูกิโลกันเด้อ แทนแทนแทน โอ้ สี่โลสี่ขีดหายไป หกขีดอะ แต่ มันให้ลูกละสองขีดเลยเหรอแต่ว่าตอนที่มดสั่งใน Shopee ก็ให้ลูกละให้ให้ไปสองขีดเหมือนกัน ก็คือว่าทุเรียนมันมาดิบเนาะ ถ้าสุกน้ำหนักมันลดมดก็รู้ว่ามันต้องลดแต่วันนี้มันลดไปหกขีดเลยอะ ไหนวะลูกไหนวะสุกอะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยเนาะว่าเนื้ออีดีบอ อันนี้ดิบ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ไงสุกอะ ขออนุญาตเด้อ นี่เอาถุงมือมาใส่ถุงมือก็บอบอดีหรอกบ่มีถุงมือเนาะเอาแบบ แบบฉุลหุกได้ยังไงเก่าอย่างนั้น อ่ะตอนนี้ก่อนวางไว้ก่อน กิโล ลูกนี้หนึ่งโลครึ่งหนึ่งกิโลครึ่งเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ เราหมดอีมาแกะเนื้อดูว่ามันอีได้ประมาณเท่าไหร่ สองขีด ภาชนะที่ใส่สองขีด จะได้กินแค่ลูกนี้แล้วก็อันนี้น่าจะน่าจะกรอบนอกนุ่มใน แต่หมดมักที่แบบว่าสุกแล้วหวานอะแต่ถ้า ถ้ากรอบนอกนุ่มในนี่ก็ต้องข้อดูอีกทีนึงก่อนเจ็บมือด้วยเนี่ย <laughs> เพราะว่าถุงมือบ่ค่อย บ่ค่อยหน้าปันใด ถ้าดูคลิปมดนี่บางคนก็อาจอีปอกทุเรียนได้เลยเด้อสำหรับคนที่ปอกบ่เป็น <laughs> สำหรับคนปอกทุเรียนบ่เป็นนี่ก็อาจอีปอกได้เลยล่ะเพราะว่า มันง่ายมากเลยกับการปอกทุเรียนสำหรับมด <laughs> มาเลยจ้ะมาดูร่องกันเลยเนาะ เนี่ยสุกเลยนะ เอ้าลูกนี้บอเนี้ยที่เคาะสุกอะ เดี๋ยวขอดูเนื้อหน่อยนะ ฟังเสียงแล้วมันสุกแล้วเนี่ย อ้าวสุกจริงๆ เห็นไหมล่ะ เนี่ย กดไปเนื้อเบมเลย โอ้เจ็บมือจัง ทุ่งมือปะนะโมเมนต์ทุ่งมือที่แบบว่า เข้าไอ้บอกทุเรียนโดยเฉพาะเนาะ มีดหมดก็บ่ดีเด้อ ปลายก็ ปลายก็ เป็นยังหูดูไหม ปลายก็เป็นแบบ ไอ้อะไรก็ เหมือนใครเอาไปใช้ฟันอะไรอ่ะ มาทางนี้ได้เลยนี่บ่า อันนี้มันเสียพวกนี้เลย อืมบ่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ เขาบ่ได้เรียกอะ ดูไหมเนี่ยพี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ซื้อทุเรียนมาแล้วป้อว่าเป็นกับเบิ่งคลิปได้ได้เลย สุกเรียบร้อยพร้อมกิน มาดูเนื้อกันจ้ะ สวยบ่สวย อืม เว้ยมันแบบ อ่ะ ให้ดูสัดๆ มาชั่งกันเลยเนาะว่าอีได้ประมาณใด จานนี้ซองขีดแล้ว ลูกหนึ่งนี้อีได้ปันใดเนาะ มีอยู่สามภูอ่ะพี่น้อง สามภูเท่านั้น มาดูภูนี้กันเลย ว้าว เนื้อมันก็สวยดีนะ มีซ้ำพูลูกเนี่ย หักออกไปสองขีด ได้ประมาณหกขีดเนาะ ได้หนึ่งลูกได้หกขีด แต่บรวม ได้เยอะได้น้อยนะ อันเนี้ยสำหรับหนึ่งลูก ที่เหลือสองลูกอย่างปป้องน้อยนี่คลิปนี้มดมารีวิวให้ดูว่า ซื้อทุเรียนจากการ F หน้าเพจเป็นยังไง เพื่อใครยี่ยาก เดี๋ยวขอถุงมือออกก่อนเนาะ เพื่อใครยาก F ก็ได้รู้ว่ามันคุ้มหรือบ่คุ้ม สำหรับนี่ ก็ตกนี่สองร้อยอ่ะตีซะลูกละสองร้อยเนาะ คุ้มบ่พี่น้องว่าสามชิ้นเนี่ยสองร้อยแต่ว่าลูกนี้ก็สวยได้นะ ลูกนี้ลูกนี้ก็ซีผูบ่ใหญ่เนาะลูกนี้น้อยที่สุดแต่มีสุกอยู่ลูกเดียว ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องมดพาเพลินนำด้วยจ้าถ้าใครอยากซื้อก็ลองดู ลองไป F ดู รักทุกคนสวัสดีจ้า